เขาบอกว่าการตอบกลับใต้โพสต์อะเราต้องใช้ทุกมิติ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบคอมเมนต์อย่างเดียวแล้วบางคนบอกว่าใช้ติ๊กเกอร์จะโดนจำกัด ใช้ไฟล์ GIF จะโดนจำกัดเอ่อต้องตอบเป็นคอมเมนต์เท่านั้น อะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่ คุณต้องใช้ทุกมิติ มันเหมือนเราทำมันเหมือนเราทำแกงหม้อใหญ่แต่สุดท้ายเราใส่น้ำปลาอย่างเดียวมันอร่อยปะแล้วอ่ะครูจะบอกปุ่มทุกปุ่มไอ้ที่มันให้เป็นการตอบกลับเราอ่ะที่แพทบอกอ่ะมันมันก็คือช่องทางของบอทนึกออกปะว่าเขาจะเก็บข้อมูลบอทมันจะเก็บข้อมูล เฮ้ยโพสเนี้ยไฟล์ GIF ละมีเว้ยเฮ้ยโพสเนี้ยอีโมจิก็มีเว้ยเฮ้ยโพสเนี้ยคำพูดก็มีเว้ยเฮ้ยโพสเนี้ยติ๊กเกอร์ก็มีอวตารก็มีเฮ้ยโพสนี้ใช้ได้เว้ยคนแบบคนแบบคนใช้ในใต้โพสเนี่ยใช้ทบทุกอันเลยเฮ้ยเดี๋ยวดันมันหน่อย get ยัง get ยังเขาจะทำมาให้โดนจำกัดอย่างเดียววะไม่ใช่นะเออไอเนี้ยไอช่วงที่หายหายไปเนี่ยฉันก็ไปเก็บข้อมูลเด้อว่าอันเหล่า creator เนี่ยเฮ็ดอย่างกันอยู่เนาะเป็นยังไงกันเนาะอะไรอย่างเงี้ยคือตอบกลับไฟ GIF คุณก็ไม่ผิดกฎจ้ะแต่ไอที่ว่ามันบอกว่าใช้ติ๊กเกอร์แล้วผิดอ่ะเพราะอะไรรู้ปะคุณคุณไปตอบกับชาวบ้านชาวช่องเขาอะใช้ติ๊กเกอร์อันเดียวแบบร้อยคนเลยปะนั่นแหละคุณโดน คุณต้องมีคุณต้องมีความเป็นมนุษย์ไม่ใช่บอทในการที่คุณไปตอบกับคอมเมนต์คนอื่นแล้วคุณใช้ติ๊กเกอร์หัวใจอย่างเงี้ยตอบกับทุกคนอะตึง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 บอทนี่หว่าอันนี้ไม่ใช่มนุษย์นี่หว่ามันล็อกเลยมันอ่ะมันกั้นเลยไม่ให้ใช้แสดงว่าคุณจะไปตอบกับโพสต์ใครก็แล้วแต่ไม่ว่าจะเป็นใต้โพสต์ตัวเองนะคะหรือว่าจะไปคอมเมนต์เพื่อนนะคะกรุณาใช้ความหลากหลายในความเป็นมนุษย์ตอบกลับทุกคนด้วยโอเคปะ